Newwave Sport จบไปแล้วกับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ญี่ปุ่นพบเวียดนามเป็นไงกันบ้างครับ ไม่ง่ายซะแล้วที่ญี่ปุ่นจะกระซวกเวียดนามไปอย่างง่ายๆ เวียดนามสายเลือดใหม่ทั้งทีมวิ่งทุกคนจนญี่ปุ่นกว่าจะได้ประตูเหนื่อยไปสุดๆ เห็นได้ว่าสายเลือดใหม่เวียดนามไม่ธรรมดาแล้วในยุคนี้ลูก set piece ทำประตูได้กับญี่ปุ่นไม่อดเล่น press ใส่ได้อย่างดุดัน ถึงอย่างไรก็ยังพ่ายญี่ปุ่นไปอยู่ดี สี่ ประตูต่อ สอง ด้วยศักยภาพที่ทีมชาติญี่ปุ่นมีตัวจากยุโรปจึงทำให้ญี่ปุ่นเก็บสามแต้มไปได้ มาต่อกันครับ โปรแกรมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก กลุ่ม E เกาหลีใต้พบบาห์เรน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่ม D อินโดนีเซียพบอิรัก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและกลุ่ม E มาเลเซียพบจอร์แดน เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตาม Newwave Sport ได้ที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ที่นี่ New Wave.